ได้ของดีมาแนะนำกันอีกแล้วครับ ตัวนี้จะเป็นโบเวอร์เป่าลมนะครับของ MASARU นะครับผมภายในชุดนะครับจะแถมมานะครับจะเป็นแบตเตอรี่นะครับผมมาให้นะครับ แล้วก็จะมีที่ชาร์จมาให้นะฮะอ่าที่ชาร์จจะเป็นตัวนี้นะครับผมแล้วก็จะแถมถุงเก็บผมเอาไว้เวลาเรามาทำที่ดูดขยะนะครับ นะฮะแล้วก็จะมีตัวเป่านะครับผมการใช้งานก็ง่ายๆครับนะฮะตัวนี้แค่สวมเข้าไปประมาณนี้ครับนะฮะถ้าเราจะเป่าเราก็ต่อเข้ากับตัวนี้นะครับ ด้านหน้ามันจะมีสลักอยู่นะครับเราก็แค่ยัดลงไปประมาณนี้เลยครับผมหรือถ้าเราจะเลือกเป็นดูดนะครับ เอาไว้ดูดฝุ่นหน้ารถพวกนี้นะครับ แล้วก็ถอดตัวนี้ออกนะครับผมมันจะมีอะแดปเตอร์ตัวแปลงมาให้อยู่อย่างนี้นะครับ เราก็แค่สวมเข้ากับกันกับท่อดูดนะครับ สวมเข้าไปอย่างนี้ครับ อ่าฮะแล้วก็มาต่อเข้ากันกับด้านข้างนะครับ ด้านข้างนี้เอาไว้สำหรับดูดนะฮะพอต่อเข้าอย่างนี้นะครับ ก็ล็อกสลักเกลียวนะครับ แค่นี้ก็จะเป็นการดูดแล้วฮะตัวนี้ถุงถุงเอาไว้เก็บขยะนะครับ ก็จะมาต่อตัวนี้ครับ นะครับอ่ะก็จะมาต่อเข้ากับ ตัวล็อกเนี่ยนะฮะแค่นี้ก็จะเป็นเครื่องดูดแปลแปลงเป็นเครื่องดูดได้แล้วครับนะฮะแบตเตอรี่ให้อย่างนี้ใช่ไหมครับ เราสามารถเอาไปใช้งานในที่ที่ไม่มีไฟฟ้าได้เลย สะดวกดีนะครับ แล้วก็ง่ายด้วยนะฮะชาร์จแบตให้เต็มใช้งานหน้างานที่ไม่มีไฟฟ้าได้เลยครับนะฮะดูการใช้งานกันนะครับ ตัวเนี้ยใช้งานก็ง่ายๆครับผมเนี่ยมันจะมีตัวท่ออยู่เนี่ยเอามาใส่ตรงนี้ครับ ใส่แบตตรงนี้ตรงซ็อกเก็ตนะครับ แล้วก็เนี่ยดันเข้าไปให้มันแน่นนะครับ ลองแกะกรองมาเป่าดูนะครับ อ่ะดูตรงนี้นะครับ ยิ่งเรามาเป่าบ่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะสะอาดนะครับกรองจะไม่ตัน แนะนำเลยครับตัวนี้ใช้ดี นะครับ ทีนี้พอเราจะเปลี่ยนนะครับ เป็นตัวดูดฝุ่นนะครับทำง่ายๆเลยถอดตัวนี้ออกนะครับ ผมแล้วก็ เอาตัวนี้ฮะมันมาใส่อย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็ เอาตัวเมื่อกี้ใช่ไหมครับ เนี่ย มายัดเข้ารูตรงนี้ครับ นะครับ ทีนี้ก็จะทำเป็นเครื่องดูดฝุ่นได้แล้วนะครับ ผมก็เหมือนกันครับใช้ง่าย ๆ ก็ดูดฝุ่นตามนี้ครับ แค่นี้ครับก็กลายเป็นเครื่องดูดฝุ่นได้แล้ว เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการทำงานของเจ้าโบเวอร์เป่าลมตัวนี้นะครับผมผมว่าตัวเล็กๆนี่หลายกาดน่าดูนะครับผม ผมปักตะกร้าไว้ที่ด้านล่างแล้วนะครับผมเผื่อสนใจก็เข้าไปดูเลยครับร้านเขากำลังลดราคาครับรีบเข้าไปดูกันนะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับหรือกด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการหาสิ่งดีๆมารีวิวกันอีกครับ